วันนี้พอดีมีน้องนะคะ ส่งบอนสีมาให้เรานะคะ เลยอยากมาแชร์ให้เพื่อนๆดูว่าลักษณะการห่อบอนสีนะคะส่งนะน้องเขาวางมาแบบนี้เลย แล้วก็แบบบิดกล่องมาอย่างนี้ นะคะ ปิดกล่องมาแบบนี้เลยก็ปลอดภัยดีค่ะ เท่าที่ดูแล้วนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เห็นไหมคะ ลักษณะการห่อมาอย่างนี้นะคะ ก็ save ตัวใบได้ตัวต้นได้นะคะ นี่นะ หนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้ น้องเบนซ์นะคะ น้องเบนซ์จากจังหวัดตราดนะคะ ส่งมาให้เรานะ นี่ ดูน้องห่อมานะคะ แล้วก็ค่อนข้าง save ตัวใบด้วยตัวก้านด้วยนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างปลอดภัยเลย วิธีการห่อบอนส่งนะคะ ก็ใช้ขวดพลาสติกแบบนี้นะคะ เป็นการ save ตัวใบนะคะ ตัวต้นได้ปลอดภัยมากเลยค่ะ อีกอันนึง วันนี้น้องส่งมาให้3ต้นนะคะ แกะกันเลย นี่ อีกต้นหนึ่ง คือตัว นี่ค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์ เห็นไหมคะ เจ้ากรุงไกเซอร์เนี่ยคือที่บ้านป้อมอ่ะ คืออยู่บ้านน้าไงอยู่อีกหลังนึงทีเนี้ยน้องเขามีเยอะไงน้องเขาก็เลยส่งแล้วก็แบ่งมาให้ ดูลักษณะการแพ็คนะคะ ไม่กระทบกระเทือนก้านแล้วก็ใบเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวป้อมจะมาแกะให้เพื่อนๆดูนะว่า เป็นประมาณไหนนะคะ น้องเขาห่อมาประมาณไหนเนาะ น้องใช้ตัวขวดนะคะ ขวดพลาสติก ใส่มาให้แบบนี้ ปึ๊บ ลองดู เป็นไอเดียให้พ่อค้าแม่ค้าได้เลย หรือว่าเพื่อนๆท่านใดอยาก ขายของหรือแบ่งปันต้นไม้ให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ดูนะว่าน้องเขาทำยังไง นี่เห็นไหม ดีมากเลย ปิดหน้าดินก่อนตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัวเนี้ยครอบมานะคะ เป็นไอเดียที่ดีมาก ต้นไม้ก็ไม่กระทบกระเทือนด้วยนะคะ อย่างแรกเลยนะ ป้อมอยากแนะนำว่าเวลาที่เราอะ รับต้นไม้นะคะ อย่างแรก คืออย่าเพิ่งเปลี่ยนกระถางหรืออะไรใดๆนะคะ ก็คือวางเขาไว้ก่อน สัก 3-4 วันอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาได้ปรับตัวได้ชินก่อน การที่เขาอยู่ในกล่องแล้วก็ขนส่งมาเนี่ย มันก็ ทำให้เขาบอบช้ำมาพอสมควรแหละ เราก็อย่าเพิ่งไป ยุ่งอะไรกับเขามากเงี้ยค่ะ ก็วางเขาไว้เฉยๆก่อน พอ ผ่านไป ให้เขาปรับตัวได้ใช่ไหม แล้วก็ ค่อยเอาเขาลงปลูกในกระถางใหม่ก็ได้ ให้เขาอยู่ในนี้ก่อน นี่นะ เห็นไหมว่าน้องเขา ค่อนข้าง safe เลย ใส่กล่องตัวนี้ก่อนแล้วค่อยมา save ใส่ตัวนี้นะคะ แล้วค่อยมีตัวนี้กันใบด้วย นะคะ ขอบคุณนะคะเบนส่งมาให้พี่ป้อม ช่วงนี้กระแสบอนสีเนี่ยค่อนข้างแรงเลยนะคะเพื่อนๆ ใครที่ปลูกไว้หรือมีจำนวนเนี่ยช่วงนี้น่าจะขายดีนะคะ กระแสบอนสีคึกคักอ่ะดีใจที่แบบบอนสี เขาก็เด็กรุ่นใหม่ๆอย่างเงี้ยกลับมาเล่น กลับมาอยากรู้จักตัวบอนมากขึ้นนะคะเป็นไม้ไทยๆไม้ เก่าไม้แก่ที่อยากให้เด็กรุ่นใหม่อ่ะ หันมารักบอนสีกันเยอะๆนี่โอเค ตัวนี้นะคะน้องจิ๋วของเราเจ้ากรุงไกเซอร์จิ๋ว น้องมีเยอะน้องเลยแบ่งมาให้ค่ะจริงๆที่บ้านนะป้อมก็มีอยู่แต่ว่านั้นมันต้นใหญ่ไงซึ่ง น้าจัดเอาไว้จัดบ้านจัดอะไรหน้าสวนของเขาอย่างตัวนี้เดี๋ยวเราจะ เอามาเลี้ยงเอาไว้ทำฟอร์มโตๆเลยแล้วก็ เดี๋ยวจะถ่ายรูปกลับไปให้เขาว่าเราเลี้ยงโตขนาดไหน ทำช่องต้นไม้อย่างเงี้ยดีค่ะเพราะว่าจะได้มิตรรักแฟนเพลงทั้งหลาย <laughs> ได้เพื่อนปลูกต้นไม้ไปด้วยกัน เอาไว้ เพื่อนๆปลูกอะไรกันบ้างคะคอมเมนต์คุยกับป้อมได้นะ ชอบปลูกอะไรกันบ้างป้อมมาปลูกหลายอย่างเลย บอนสีก็ปลูกนะคะ แคคตัสก็ปลูกไม้ใบก็ปลูก ช่องเราจะปลูกต้นไม้ค่อนข้างหลากหลายค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะเพื่อนๆช่วงนี้หน้าฝน ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะ ป้อมมาอยู่โคราชทุกคนคือ ตอนนี้โคราชฝนตกติดต่อกันน่าจะประมาณ1อาทิตย์แล้วค่ะ คือฝน หนักทุกวันเลยอะ่ะ อาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นนะคะ คือเชื้อรานะมันจะโตได้เร็วในอากาศชื้นๆฉะนั้นเราต้องหมั่นสำรวจวัสดุปลูกของเราด้วยนะคะว่าโดนฝนไหมชื้นไปหรือเปล่านะถ้าชื้นไปเนี่ยสังเกตจากอะไรรู้ไหม สังเกตจากใบเลยนะคะ ถ้าใบเขา ช้ำเหมือนแบบเหมือนเป็นสีช้ำๆอ่ะเพื่อนๆใบช้ำใช่ไหมใบช้ำใบเหลืองอ่ะ ใบช้ำใบเหลืองนี่คือน้ำเยอะเกินไปนะคะชื้นเกินไปก็จะเกิดปัญหานี้ได้ปัญหานี้จะเกิดในหน้าฝนนะคะ หรือกับคนที่ขยันรดน้ำแล้วก็ ไม่ได้อาจจะไม่ได้สังเกตว่าเอ๊ะต้นไม้บางอย่างมันก็ไม่ได้ชอบน้ำอะไรอย่างเงี้ยต้องหมั่นสังเกตดูว่ามีปัญหาอะไรใดๆบ้างเนาะเกิดขึ้นกับน้องจริงวันนี้ได้รับบอนทั้งบอนไทยนะคะแล้วก็ มีพอดีเมื่อวาน น้องสาวสุดที่รักของเราน้องฝ้ายสกายแพนได้ เอาบอนเลมอนมาฝากเรา1ถังถ้วน <laughs> คือนางใส่มาเต็มถังเลยค่ะเดี๋ยวจะโชว์ให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวขอแกะอันนี้ก่อนนะ ขอแกะก่อน โอเค เขา save มา คือ save มาดีมากอ่ะน้องเบนซ์พี่ขอบคุณมากเลยไม่กระทบกระเทือนอะไรใดๆเลย ถ้าเขา save เยอะเราก็ต้อง แกะยาก <laughs> แกะยากนิดนึงโอเค มาดูกันว่าอะไร ตัวเนี้ยน้องเบนซ์บอกว่าไม่แน่ใจว่าเป็น นางพลิ้วนะคะหรือว่าตะละแม่กุสุมานะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนิดนึงเพราะว่าบอนน่ะลักษณะที่มันเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเรายัง เอาตรงป้อมก็มือใหม่อ่ะป้อมยังไม่ชัวร์ว่าเขาจะเป็นอะไรนะคะ คือมี ถ้านางพลิ้วที่ป้อมเคยเห็นมันจะแคบกว่านี้หมายถึงตัวลักษณะใบนะมันจะเล็กกว่านี้ อันนี้คาดว่าถ้าไม่ตะละแม่กุสุมานะคะก็ เดี๋ยวต้องลุ้นกันอีกทีเดี๋ยวอันนี้มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะว่ามันจะเป็นอะไร นะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่ะวัวแดงตัวนี้คือวัวแดง วัวแดงจิ๋วๆของเราเพื่อนๆรู้ไหมว่า ต้นเล็กๆแบบเนี้ย เล็กๆแบบนี้เลยนะเพื่อนๆเลี้ยงไปประมาณ คือป้อมเอาต้นเล็กๆอย่างเงี้ยไปให้เพื่อน แล้วเพื่อนเลี้ยงไปประมาณ3 เดือน 3 เดือนนะคะ ขึ้นกอแบบขึ้นกออ่ะขึ้นกอเต็มฟอร์มเลยอ่ะ3 เดือนคือแบบ เมตรหนึ่งอ่ะ ก้านนะเมตรหนึ่งเลยคือทุกคนเวลาที่จะหัดเล่นเราซื้อต้นเล็กๆแบบนี้ได้ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าบอนน่ะเขาโตไวถ้าเราเลี้ยงถูกวิธีนะ ถ้าเราเลี้ยงแบบน้ำพอดีแสงพอดีอย่างเงี้ย เอาจริงแล้วบอนน่ะเลี้ยงง่ายที่สุดเลยในบรรดาต้นไม้ที่ป้อมปลูกมานะคือบอนน่ะง่ายสุด เพราะว่า คือเราอะเลี้ยงแบบกึ่งหล่อน้ำอะของป้อมอะจะกึ่งหล่อน้ำไว้ฉะนั้นเวลาที่ป้อมไม่อยู่บ้านหรือว่าติดงานอะไรใดๆอะ เขาก็ไม่งอแง ไม่งอแงเลยเพื่อนๆแล้วโตไว คนที่แบบมือใหม่อ่ะแนะนำเลยบอนนี่แหละ เพราะว่าเวลาที่เราเลี้ยงต้นไม้ไปแล้วแล้วต้นไม้มันเติบโตอ่ะมันมีกำลังใจไงแต่ว่าถ้าเลี้ยงตั้งแต่ต้นแรกๆแล้วต้นไหนก็ไม่รอดนะมันอาจจะเสียแบบเสียใจได้อ่ะเราก็ไม่อยากปลูกแล้วอย่างเงี้ย แต่บอนเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ง่าย น่ารักเนาะดูดิ น่ารักเชีย วัวแดง จะค่อยๆแกะเอาไว้แล้วก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนกระถางใดๆเนาะ วางเขาไว้สักนิดก่อนสัก 3-4 วัน ต้นไม้เนี่ยมันก็มีชีวิตนะทุกคนเวลามันเดินทางไปไหนอ่ะ มันก็ช็อกเหมือนคนเรานี่แหละอาจจะตกใจเอ๊ะที่นี่ที่ไหน <laughs> เป็นเรื่องจริงนะคะเป็นเรื่องจริง ปล่อยเขาไว้ก่อนวางเขาไว้ก่อนยังไม่ต้องไปเร่งรีบมาเปลี่ยน บ้านใหม่ให้เขาอะไรเงี้ยเขาปรับตัวสักนิดนึง เท่าที่เคยทำมานะคะเพราะว่าถ้าต้นไม้ต้นใดก็แล้วแต่พอเอามาปุ๊บเปลี่ยนปั๊บเนี่ยเฉาเลย แต่ว่าถ้าเกิดเขาอยู่มาอย่างเงี้ยเขาช็อกไป step แรกแล้วใช่ไหมตอนที่ย้ายเขาออกจากต้นแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาอยู่อย่างเงี้ยช็อกไปแล้ว step แรก เราก็เว้นระยะห่างให้เขานิดนึงให้เขาปรับตัว ไม่ต้องรีบค่ะไม่ต้องรีบในการที่จะย้ายเขาออกมา สวัสดีทั้ง20ท่านนะคะสวัสดีค่ะเข้ามาพูดคุยกับป้อมได้นะคะ คือตอนนี้นะคะมีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะทักทายเข้ามาเรื่อง บอนสีนะคะเพราะว่าป้อมได้ทำคลิป บอนไปค่อนข้างเยอะค่อนข้างหลายคลิปเลยนะคะในเรื่องของการรวบรวมรายชื่อบอนนะคะซึ่ง ตัวรายชื่อที่ป้อมไปรวบรวมให้เพื่อนๆเนี่ย คลิปแรกๆจะเป็นของน้าป้อมเองคือของที่บ้านนะคะก็คือ มีแบ่งขายนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนเนี้ย ไม่มีแล้วเพราะว่ามันหมดไปตั้งแต่ล็อตแรกแล้วนะคะทีนี้เราก็จะต้อง เพื่อนๆท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามก็ อาจจะต้องรอนิดนึงนะคะแล้วก็ จะมีของสวนทศกัณฐ์นะคะแล้วก็บอนสีบ้านพุ่มไม้ก็สามารถทักทายเข้าไปคุยนะคะกับเจ้าของบอนได้เลยว่าเขามีตัวอะไรบ้างมีตัวไหนบ้างนะคะ อย่างวันนี้ก็ดิวให้ลูกค้าหลายๆท่านนะคะว่าให้ติดต่อพี่ยักษ์นะคะกับคุณเก่งนะ เจ้าของของบอนเลยคือเขาทำบอนไง แล้วก็มีแต่บอนสวยๆค่ะ2 ล้านที่ไปถ่ายให้น้องกับพี่ เป็นพี่เป็นน้องกันค่ะวงการเดียวกันวงการไม้ ก็เลยไปถ่ายให้เขาแล้วก็ถือโอกาสเก็บรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นชื่อลายอะไรอย่างเงี้ยมาให้พวกเพื่อนๆดูเนาะ จะได้เป็นความรู้กันนะ โอเค น้องๆจิ๋วๆทั้งหลายเราจะวางไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาบอนเลมอนมาให้เพื่อนๆดูว่า น้องฝ้ายนั้นได้เอามาฝากเราค่อนข้างเยอะ ดู อันนี้ถังนะคะ อันนี้ถังเพื่อนๆ คือป้อมพอเมื่อวานนะคะฝ้ายเขาดึงมาให้ นะคะ แบบเหมือนเนี่ยดู ป้อมก็จะแช่น้ำไว้อย่างนี้เลยนะคะ มีทั้งไหลนะคะ มีทั้งกอ ซึ่งน้องเนี่ยอยากให้ป้อมเลี้ยงไว้เป็นแบบจำนวนเยอะๆนะคะ น้องก็เลยดึงมาให้ค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยววันนี้จะทำการปลูกนะคะ จะทำคลิปปลูก เอาไว้ให้เพื่อนๆทุกคนได้เป็นแนวทางว่า ถ้าเป็นบอนแบบเนี้ย บอนนอกอะ บอนนอกอะ โคโลคาเซียเนาะ บอนนอก เราต้องทำการปลูกอะไรใดๆเนาะ ต้องทำยังไงเนาะ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆดู ทีนี้ ขออนุญาตกล้องสั่นนิดนึง ทีนี้อยากจะบอกเพื่อนๆว่า บอนสีนะคะ เดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆดูนะว่าเวลาที่เราเลี้ยงในร่มนะคะ ในร่มกับในแดดอะแตกต่างกันไหมนะ เดี๋ยวป้อมหยิบให้ดูนะว่ามันแตกต่างกันยังไง เพราะว่าบอนสีนะ มันก็จะมีบางสายพันธุ์ก็ไม่ได้ชอบแดดนะคะ บางสายพันธุ์ก็ ชอบแดด มาดูฮกหลงกัน อันนี้เอาสาวน้อยปะแป้งให้ดูก่อนนะคะ ตัวนี้สาวน้อยปะแป้ง อันนี้ป้อมเลี้ยงนะ ไม่ได้ขายนะ ต้นนี้ไม่ได้ขาย มาเดี๋ยวเอาให้ดูว่าเลี้ยงแดดแล้ว มันเป็นเช่นไร บอนเลมอนลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูตัวนี้ ตัวนี้คือสาวน้อยปะแป้งนะคะ ทุกคน เห็นไหม นี่คือสาวน้อยปะแป้ง แต่เขานะคะจะออกสีเขียวเลมอนแบบนี้เลยนะ เพราะอะไร ตัวนี้นะคะ ป้อมเทรนแดดให้เขานะคะ ค่อยๆขยับออกแดดนะคะ แล้วก็ ตอนแรกต้นนี้มันมีปัญหาเรื่องก้านยาว ก้านเขายาวมากนะคะ แล้วใบก็ไม่สวย ใบก็จะเขียวเข้มเขียวปีเลยอะไรอย่างเงี้ย ป้อมก็อยากให้เขาเป็นอย่างเงี้ย ป้อมก็เลยค่อยๆปรับแดดให้เขานะคะ แล้วก็ค่อยๆขยับอะเพื่อนๆ ค่อยๆขยับไปโดนแดดนะคะ ขยับไปโดนแดดเลยนะคะ อันนี้เราปรับแดดให้เขาได้แล้วเราจะได้สีแบบนี้ นะ เราจะได้สีแบบนี้เลยนะคะ สาวน้อยปะแป้งแล้วก็ก้าน เพื่อนๆดูก้านไม่ยาวนะคะ ถ้าเขาแสงพอดีนะคะ ตัวสีใบ ก็จะได้ประมาณนี้นะ แล้วก็ ตัวก้านใบก็จะไม่ยืดมากนะคะ ถ้าเขาอยู่ในร่มนะใบเขาจะเขียว แล้วก้านเขาจะยาวนะทุกคน อันนี้คือสาวน้อยปะแป้งนะคะ วิธีการเลี้ยงนะคะ เราสังเกตต้นไม้เอานะว่า เวลาที่เราปรับแสงหรือว่าปรับบริเวณที่ให้เขาอยู่อะค่ะ ตัวบอนสีอะมันจะไม่เหมือนกันนะคะ สาวน้อยปะแป้งถ้าอยู่ในร่มนะคะ ใบจะเขียวนะคะเพื่อนๆ ใบจะเขียวมาก เห็นไหมฮกหลง ฮกหลงสีชมพูแป๊ดเลยเพื่อนๆดูนะ อันนี้คือก้านเก่าเขา อันนี้ก้านเก่าสีมันก็จะเฟด เพื่อนๆดูกอใหม่ เพื่อนๆดูใบใหม่ที่แทงขึ้นมา ชมพูดีไหมคะ กอนี้ที่มันชมพูจัดเลยอ่ะ คือป้อมปรับแดดให้เขานะคะ คือตอนแรกอ่ะ เขาจะอยู่ในร่มนะคะ ในแหละไม่ค่อยเจอแสงเท่าไหร่นะคะ ป้อมก็เลย ค่อยๆขยับออกไปให้เขาอ่ะอยู่กลางแสง แสงที่ป้อมว่านี่คือมันคือแสงแดดที่มีสแลนพรางเอาไว้นะคะ สีมันจะมาไวมาก คือเนี่ยเป็นยอดใหม่ที่เปิดมานะคะ แล้วการกัดสีก็ค่อนข้างสวย นะ สีชมพูจริงๆ อันตัวนี้ก็ยังไม่ได้เต็มที่นะเพื่อนๆ ยังกัดได้ไม่เต็มที่นะ อย่างใบเก่าเนี้ยเขาจะเฟดลงเป็นธรรมดา แต่ว่ายอดใหม่ที่เปิดขึ้นมานะ เห็นไหมว่ามันชมพูจัดมากนะคะ ลองปรับแสงให้นะคะ วันนี้แนะนำ2สายพันธุ์ที่ลองปรับแสงดูว่าอยากให้เขาสีชมพูก็ปรับแสงให้เขานะคะ ค่อยๆขยับไปโดนแดดนะคะเพื่อนๆ ใบไม่ไหม้แน่นอนถ้ามันอยู่ในสแลนนะ มันไม่ไหม้ แต่ว่าถ้าเอาไปออกกลางแดดเลยอ่ะ อันนั้นก็อาจจะไหม้บ้างนะคะ เพราะว่ามันจะมีบางกอบางโซนที่บ้านน้านะคะ ซึ่งอยู่กลางแดดเนี่ย มันก็ ขอบใบมันก็ไหม้แหละ แต่ว่าถ้าตัวแดดนะสักประมาณ 70% ใช่ไหม เราใช้สแลน 30 แล้วแสงผ่าน 70% อะไรอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างจ้า คือเอาตรงๆเลยคือตัวเนี้ยวางกับกระบองเพชรค่ะ ตัวนี้วางกับกระบองเพชรนะคะ สาวน้อยปะแป้งด้วย เราวางกับกระบองเพชรนะคะ สีที่ได้จะประมาณนี้เลยนะคะ เราก้านใบเขาจะสั้น นะ ถ้าแสงพอดี ใบสำหรับฮกหลงกับ สาวน้อยปะแป้งจะได้สีตามนี้ แล้วก้านเขานะ ก้านไม่อ่อนเพื่อนๆ ก้านมันแข็งนะคะ ไม่โยเยนะคะ ก้านแข็ง ก้านเก่าอ่ะ ยาวกว่าก้านใหม่เยอะเลย เพราะว่า เราเอาไว้ในร่มไง ตอนแรกคือแบบแสงน้อย ก้านรุ่นเก่าเนี่ยที่พวกสีเฟดลงอย่างเงี้ยคือใบเก่านะคะ มันยาวกว่ากันเยอะอ่ะ คือเรานั่งมองมาสักพักแล้วว่าเอ๊ะ มันต้องเกี่ยวแหละถ้าก้านยาวโยเยเนี่ยเกี่ยวกับแสงเลยเพื่อนๆลองปรับดูกันนะคะว่าถ้าอยากให้บอนมันก้านไม่ยาวโยเยอ่ะ ต้องปรับแสงค่ะ ปรับที่แสงปรับที่แดดเลยนะคะ ก้านมันจะแข็งแรงเนาะ ส่วนวิธีการรดน้ำนะคะส่วนมากเลยนะสูตรของป้อมจะลดเป็น บำรุงโดยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวแค่2อย่างค่ะแล้วตัวปุ๋ยบำรุงเนี่ยป้อมใช้เป็นมูลไส้เดือนกับปุ๋ยคอกหมัก นะวัสดุปลูกก็ มะพร้าวสับแกลบ ดินใบกะปูดินใบมะขามนะคะ ถ้าท่านใดไม่มีดินใบก้ามปูหรือดินใบมะขามอ่ะ เราซื้อดินถุงที่ เขามีส่วนผสมของดินใบก้ามปูก็ได้ค่ะ นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยที่ เอาจริงๆแล้วอ่ะคิดว่ามีส่วนนะคะ คือไข่ไก่ป่นไข่ไก่บดเลยอ่ะ ป้อมก็จะโรยไปกับพวกวัสดุปลูกอ่ะอันนั้นก็มีส่วนทำที่จะให้ก้านเขาแข็งด้วยอะไรด้วยคิดว่านะแต่ไม่ได้ฟันธง 100% นะแต่ว่าคือวัสดุปลูกของป้อมอะแทบทุกอันนะคะมันจะมีไข่ไก่ป่นนะคะมีไข่ไก่มีถ่าน มีแกลบหมักขี้วัวใบก้ามปูใบมะขามนะคะที่ป้อมเลี้ยงบอนมานะตัวสีอะป้อมว่ามันก็เกี่ยวกับวัสดุปลูกนะคะว่าสีมันจะสดหรือมันจะสวยไม่สวยอะมันก็ขึ้นอยู่กับวัสดุปลูกด้วยนะคะเพื่อนๆท่านใดนะคะเลี้ยงไปแล้วสีมันยังไม่ออกหรือว่ารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยโตอะไรอย่างเงี้ยลองปรับวัสดุปลูกดูนะคะลองบำรุงเขาใหม่ดูเนาะ โอเค วันนี้ก็ มาแชร์ประสบการณ์ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าสีของใบบอนนะคะ ลองปรับแสงให้เขาดูนะคะเขาก็จะสวยขึ้น นะคะแล้วก็วิธีการเลี้ยงดูก็ เอาตามพื้นที่เราด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าบางทีอ่ะพื้นที่มันต่างกันเนาะบางคนเลี้ยงในคอนโดอะไรอย่างเงี้ยแต่จะบอกได้เลยว่า บอนสีเนี่ย ถ้าเลี้ยงในพื้นที่ที่ เป็นห้องนะคะแล้วเป็น ห้องที่เปิดแอร์ บอนสียุบนะคะเขาไม่โตนะคะบอนสีชอบร้อนชื้นนะคะ คือแนะนำให้ปลูกหรือวางเขาไว้ตรงริมระเบียงถ้าท่านใดนะคะถ้าท่านใดนะปลูกไว้ในห้องอยู่คอนโดอะไรเงี้ยแล้วอยากเลี้ยงบอนสีนะ เอาเขาไว้ริมระเบียงนะคะให้เขามีลมผ่านเขา นะไม่เอาเขาไว้ในห้องแอร์นะคะเพราะว่าก้านเขาจะยุบลงไปเลยนะคะ อันนี้แนะนำนะส่วนท่านใดมีบ้านมีบริเวณข้างบ้านเหมือนป้อมนะคะก็ลองปรับแสงให้น้องดูนะคะน้องจะได้เติบโตนะคะ โอเควันนี้มาไลฟ์ให้เพื่อนๆฟังนะคะแนะนำแล้วก็มาบอกวิธีการแพ็คบอนนะคะเผื่อท่านใดเนาะอยากแพ็คส่งกันหรือ ใครจำหน่ายบอนก็จะได้มีไอเดียในการแพ็คต้นบอนเล็กๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมไลฟ์นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าป้อมจะมาไลฟ์วันไหนเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งเอาไว้ตรงโพสต์ชุมชนเนาะเพราะว่าวันนี้คือพอดีหยิบกล้องมาแล้วก็พัสดุมาส่งพอดี มันก็เลยได้ไลฟ์ให้เพื่อนๆดูไปด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังมาคุยกันใหม่นะคะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ